หาผักสลัดไปนำค่ะพี่น้องค่ะ สลัดกรอบๆ เลย สวยๆ โอ้ ไอ้ตัวนี้มันมักมากิน เนี่ย หอยอันนี้ มันมักมากินผัก เต็มเลย ถ้าอากาศชื้นๆ นี่จะมาดี หาเอาอันอ่อนๆ ค่อยสิแซ่บเนาะ สลัดกรอบ อ่อนๆ ค่ะ อันนี้สลัดบ้านเฮากรอบ กำลังอ่อนๆ พอกินเลย โอ้ย เต็มต้นแล้ว สุกเต็มแล้วค่ะพี่น้อง เอาไปก่อน พุ้นน่ะ ลูกบักใหญ่เลยค่ะ ลูกฟิกมะเดื่อ อันนี้ลูกหนึ่ง เต็มเลย บ่ได้เข้าสวนมื้อเดียวเนาะ ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวให้ฮ้อนค่ะ ใส่เครื่องต้มน้ำก๋วยเตี๋ยว รสดี ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ผงนัวจักนิดนึง ซีอิ๊วดำค่ะ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสจ้ะ ตามนี้เลย เม็ดผักชี รากผักชีค่ะ เซเลอรี่ คือขึ้นฉ่ายของคนอังกฤษเนี่ยแหละค่ะ ขึ้นฉ่ายไง ใส่แครอทนำ มันจะได้หวานๆ แล้วก็ใส่หอมใหญ่นำค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ระหว่างรอน้ำเดือดให้เข้ากัน ถ้าใส่เนื้อกับใส่กระดูกไก่หรือกระดูกหมู ถ้าเฮามีอิหยังเฮาก็ใส่ไป แต่ว่าอันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดใส่เครื่องเข้าไปอีกค่ะ ใส่พวกเนื้อสัตว์ น้ำเริ่มร้อนแล้วค่ะ บ่มีกระดูกหมู ใส่เป็นน่องไก่แทนแล้วกัน หวานกระดูกได้คือกันค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อตุ๋นไว้แล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ เน้นๆ You can see this is สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับ Doodi In England ค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันค่ะมื้อนี้เฮ็ดลูกชิ้นเอง ลูกชิ้นเด้งๆ ทำเองค่ะ มาแซ่บนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ปรุงมาเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่คนเนาะ ผักแกล้มก็จากสวนคือเก่า เนี่ยค่ะ โหระพาสดๆ เลย ปลูกในกระถางก็งามได้นะ สลัดสดๆ มีมะระ มะระจีนแกล้มนำ แล้วก็สะระแหน่ค่ะ ที่สำคัญ มักพริกสดค่ะ บ่มักพริกจี่ ก็เลยกินพริกสดจิ้มกับกะปิเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ คนก่อนเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ บ่แม่นน้ำตกดอก เพราะว่าบ่มีเลือดใส่คืออยู่บ้านเฮาเนาะ อยู่ต่างแดน ก็เฮ็ดได้เท่าที่เฮ็ดได้อะค่ะ เพราะว่ามันบ่คืออยู่บ้านเฮา ใจจริงก็อยากเฮ็ดน้ำตกอยู่ แต่ว่าบ่มี ก็เลยเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นเด้งๆ นะคะเนาะ มาแซ่บนำกันค่ะ คะน้าจากสวน ลวกสดๆ เลย น้ำลายแตกแล้ว ขนาดยังบ่ได้กิน หิวข้าว ยังบ่ได้กินข้าว มาค่ะ แซ่บนำกัน แซ่บๆ ปรุงออกเปรี้ยวหวาน นัวๆ นัวน้ำกระดูกไก่ ตุ๋นไก่ แล้วก็เนื้อ ตุ๋นเนื้อ ใส่ได้เลยพี่น้องคะ เดี๋ยวให้เบิ่งลูกชิ้นทำเอง เดี๋ยวมันสิย่อยก็เลยต้องสลัดน้ำออก เนี่ยค่ะ ลูกชิ้นทำเองพอได้อยู่เนาะ เด้งๆ ปลอดสารบอแรกซ์ บ่ได้ใส่สารบอแรกซ์คือเขาขายเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดกินเองปลอดภัย พริกจี่ บ่แม่นพริกจี่ พริกสด <laughs> มันจะหอมกว่ากันมัก ส่วนบ่มักกินจี่ เข้ากัน แซ่บ มื้อนี้ขอเป็นเด็กเส้น <laughs> บักพริก นึกว่ามันสิบ่เผ็ด หน่วยเขียวๆ เผ็ดอยู่เนาะค่ะ กินอย่างเดียว แซ่บบ่เว้าบ่จา เข้ากันกับโหระพาเนาะ เห็นโหระพามันงาม ก็เลยคิดอยากเอามาอวดพี่น้องนำ ปลูกใส่กระถาง จักหน่อยก็สิบ่ได้กินผักไทยแบบนี้ มันสิตายหมด อากาศหนาว หิมะลงนี่ก็ตายหมดเลยพี่น้อง ผักในสวน นอกจากซุมปลูกอยู่ในกระถางก็ขนเข้ามาไว้ในบ้าน มันหนาวคักโพด ลูกสุดท้าย ลูกชิ้นแซ่บ เด้งๆ กรอบๆ เพราะว่าบล็อกน้ำเย็นค่ะ พวกน้ำแข็ง มันเฮ็ดให้กรอบ คือกับเฮาใส่สารบอแรกซ์ แต่ว่ามันบ่แม่นสารบอแรกซ์นะ ก็คือเฮาน็อกน้ำเย็นตอนที่เฮาต้มปั้นลูกแล้ว เคล็ดลับมาบอกพี่น้องค่ะ ลองไปเฮ็ดกินเองเบิ่งเด้อค่ะ ลูกชิ้นเฮ็ดบ่ยาก ง่ายๆ ปลอดภัยพร้อม ปลอดสาร อิ่ม กินหลายเติบ แซ่บ พี่น้องคะ อยู่ได้และบาดเนี่ยอิ่มแล้วค่ะ ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ติดตามให้ Doodi In England ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ